ทุกคนพร้อมมาสู้ด้วยกันอะฮือ มันเลยมาพร้อมเกกันเลยอะฮือ
มาเร็วมาพร้อมเกกันเลยอะฮือ
มาดีมาดีอะฮืออะฮือ โอ้โหงานนี้ต้องสนุกเลยโอ้โหไม่ก็ตีอ่ะเฮ้ยเอาเลยเพื่อวิญญาณอะฮือ บุกเลยบุกบุกบุก ขยี้มันเลยเลย
เร็วพวกเรามาจัดการมันเลยเร็วเร
อย่าอย่าอย่าอ็ย่าอย่าเอากินเอาไปกินแล้วการสังหารหมู่ได้เลยเย้
ว
เวเว เวเวเว
อ้า
โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บชิบหายเลย
โอ้ อาเจ็บ
อะไรวะเนี่ยเหมือนมันจะมีโลกกำบังฉันไม่เห็นเลยโอ้โห
โอ้มันมีด้วยเหรอฉัน
อีโง่ฉันไม่เห็นเลย แวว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 โอ๊ย What the hell วะตายเลยมาดีมาดีแหวกแววแววแววโอ้โหนี่คือวิธีฆ่าเราเหรอโคตรตึงอ่ะเฮ้ยทนไม่ไหวแล้วอายอายอายอยาอยาโอ้โคตรตึงอ่ะโอ้ ไอ้พวกเวรตายไม่หมด เออเออยิงหมดเลยยิงให้หมดโอ้ยตะโกนไปก็ไม่ได้ช่วยเลยหรอกนะ โอ้ยแทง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 โอ้ยแทงเลือดเลือดโอ้โหโคตรตึงมีสมาธิหน่อยรอดมีชัยชนะโอ้โหโคตรตึงอ่ะเพื่อนอย่างตึงอุ้ยแทงแทงแทงโอ้โหแทงนี่มันก็ดีกันโอ้ยฉันหมดความอดทนแล้วนะเว้ยอ่ะตู้ เดี๋ยว
เวรแล้วไม่นะ
ไม่นะชิบหายแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะพลังของฉันไปกันต่อแล้วเว้ยพวกเรา
เฮ้ยนี่มันคนดีเลย โอ้ยนี่มันนี่เยี่ยมเยี่ยม
อดัมชายคนแรกเกย์คนต่อไป
ลูกแกมันใครวะฮะ
เลตเตอร์สุดเกย์ยินดีที่ได้พบแกและฉันกำลังจะจบชีวิตของแกเย้
โทษทีนะเสียงเหมือนไอเอ๋อที่ไหนไม่รู้อะเย้แกตายซะฮือฮือโอ้ยอะไรวะเนี่ยคน
ฉันว่านายปัญญาอ่อนเกินไปเย้คิดตายซะ
อ้าเอ้ยเอ้ยน่ารำคาญจริงๆอย่า
แก ไม่เรื่อนนี่
เย้
แกนี่มันเกย์จังเลยนะ
เป็นยังไงล่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายซะแผ่นดินถล่มพิฆาตตู้
สวัสดีครับ
นายคือว่านายแน่ใช่ไหมล่ะแน่จริงก็ตีฉันโดนดิโหไก่กือนะและฉันก็จะฆ่าแก
ส่วนแกมันปัญญาอ่อนแกตายไอ้ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารำคาญชิบหายเลยไอ้โอ้ยไว้ตัวตู้ อะไรวะเนี่ยแกอยากกระยิบกระชากใจ เพราะว่าวิทยุมันตุยเย่ไปแล้วยังไงล่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะบาชิป
ชิง
ชิบหาย
ตรงนี้เสียงลัตเตอร์ไปตายซะเด็กเวร
ฉันไม่เห็นด้วยกับประโยคนั้นนะวิทยุมันไม่ได้ตายแต่มันอยู่ในช่วงโฆษณา <laughs>